ผมไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งผมจะต้องปิดร้านหนึ่งปีหนึ่งปีที่ผมไม่ได้ทำงานหนึ่งปีเต็มๆนะแล้วสองปีที่ผมเสียไป เวลามีต้นทุนของมันนะเวลามันคือต้นทุนที่เราต้องเสียและเนี่ยครับ เราก็ยังถูกปิดอยู่ ไม่มีการดูแลอยู่เราไม่ได้ request ว่าเราต้องการการดูแลเราอยากให้คุณปฏิบัติกับเราอย่างเท่าเทียม รัฐควรปฏิบัติอย่างไรต่อธุรกิจของเราอย่างแรกฮะคุณก็ต้องชดใช้ตั้งแต่วันแรกก่อนคุณสั่งให้ธุรกิจอะไรปิดบ้างฮะคุณก็ชดใช้ให้หมดตั้งแต่วันแรกถ้าคุณคิดไม่ออกว่าต้องทำยังไงครับ Google ครับดูประเทศอื่นบ้างครับว่าเขาทำยังไงว่าเขาชดใช้ชดเชยกับธุรกิจสิ่งที่มันเสียหายไปยังไงอย่างที่สองนะฮะถ้าเป็นผับบาร์ร้านอาหารนักดนตรีก็ให้เราได้เปิดใช้ชีวิตกันอีกรอบ เรามาสร้างกฎร่วมกันว่าเราจะกันคนยังไงจำนวนคนเราเยอะแค่ไหนบอกมาเลยฮะพื้นที่นั่งกี่ตารางเมตรนั่งได้กี่คนแปะหน้าร้านเลยครับอันที่สามสมมติเกิดมีคนติดเชื้อขึ้นมาก็ปิดทำความสะอาดครับทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เปิดขายใหม่ห้างสรรพสินค้าปิดสามวันหนึ่งครับมีคนติดเชื้อบาร์ได้ปิดทั้งปีเลยครับปิดทั้งประเทศด้วยฮะแค่นี้คุณต้องมองให้ออกเราต้องอยู่กับมันให้ได้ผมว่าแค่นี้มันก็เป็นอะไรที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรมากไปกว่านี้แล้วฮะเขาใช้เราให้เราได้ทำงานแล้วเราสร้างกฎเกณฑ์ร่วมกันแค่นี้ครับแล้วก็อย่าเหมารวมภาษีสุราที่เราเสียไปเนี่ยมันเยอะใช่ครับแต่ถ้าเราได้เสียภาษีเราก็ควรจะได้ประกอบอาชีพเพื่อที่เราจะได้เสียภาษีไม่ใช่เราเสียภาษีเพื่อที่เราจะประกอบอาชีพไม่ได้อ่ะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับถ้าเราดูการทำงานของสสสลองลองดูนะครับปริมาณการบริโภคแอลกอฮอล์ของประเทศเราเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแปลว่าอะไรฮะแปลว่าสสสทำงานไม่ได้เรื่องสสสทำงานไม่ได้เรื่องเนี่ยก็จะมีไปทำไม การที่สสสทำงานได้เนี่ย เค พี ไอ ของเขาเนี่ยคือการที่เขาต้องทำให้คนไม่ดื่มหรือมีผู้ดื่มหน้าใหม่ที่น้อยลงเรื่อยๆจนวันหนึ่งเนี่ยคนดื่มมันหมดไปออกจากประเทศไทยอันเนี้ยมันเป็นไอเดียไปหรือเปล่ามันอยู่ในโลกของฟองสบู่หรือเปล่าคือคนยังไงมันก็ดื่มแต่แค่เราต้องให้ความรู้กับคนเราต้องเริ่มที่พื้นฐานไม่ใช่ไปออกกฎหมายห้ามโฆษณาพอออกห้ามโฆษณาปุ๊บคนที่ได้รับผลประโยชน์คือใครคือในทุนใหญ่พวกเขามีช่องทางการจัดจำหน่ายที่มันเต็มไปหมดแล้วนะคุณออกมาจากถนนคุณเลี้ยวขวาคุณก็เจอแล้วคุณไม่มีการลงทุนกับการศึกษาของคนเลยกว่าคนจะเข้าใจว่าสปิริตแต่ละชนิดเนี่ยที่เรียกว่าจินวอดก้ารัมเตกิล่าเนี่ยคืออะไรอ่ะคุณล่อไปยี่สิบอายุยี่สิบกว่าปีอ่ะนี่มัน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 ไม่ควรจะเป็นแบบนี้ฮะนี่คือภาษีที่เราเสียไปแต่เรากลับเสียเพื่อให้เราไม่สามารถทำอะไรกับการประกอบอาชีพเราได้อันนี้ยุติธรรมแล้วใช่ไหมครับอันนี้คือสิ่งที่สสสคิดว่าทำดีแล้วใช่ไหมอ่ะคือการที่บอกว่าให้คนดื่มมันมันน้อยลงเนี่ยความจริงคนดื่มเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆคุณควรจะต้องตั้งคำถามกับตัวเองอะว่า เค พี ไอ แบบนี้องค์กรแบบนี้มันควรจะมีอยู่หรือเปล่าคุณบอกว่าผมห้ามแต่คุณก็เก็บภาษีผมหนักขึ้นเรื่อยๆอ่ะอันนี้คุณต้องตั้งคำถามกับตัวเองแล้วนะฮะผมว่าเริ่มแค่นี้ก่อนแล้วเราสามารถให้ความรู้กับคนได้ผมว่าแค่นี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วครับ ให้มองอุตสาหกรรมสุราเป็นเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนของประเทศนะที่สร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้สร้างชีวิตผมว่าอะไรแบบนี้คือสิ่งที่เราควรจะมองมากกว่าว่ามันคือปัญหาทางสังคมหรือว่าเป็นปัญหาทางศาสนาหรือเป็นปัญหาทางส่วนตัวก็ฝากไว้แค่นี้ดีกว่า ไปเลยครับไม่ตอบ <laughs> บอกเขาเปิดคอมเมนต์ใน Facebook ก่อนแล้วกันครับเปิดคอมเมนต์ก่อนฮะเราจะได้รู้เลยว่าคนอยากฝากอะไรถึงนายกบ้างเปิดคอมเมนต์ก่อนครับผมว่าดีฮะผมก็รอให้ท่านเปิดอยู่ฮะเปิดแล้วอ่านนะอยากเป็น top comment เหลือเกิน